โหนี่ตลาดนัดของเราฮะมีผลไม้สวยๆมาขายด้วยเนี่ยองุ่น ดำฮะนิ้วแม่มดเนี่ยครึ่งโล90 บาท นี่ฮะ สวยๆ เนี่ยเยอะแยะเลยฮะ ผลไม้เยอะแยะ นะแวะมากันได้เลย นี่ฮะ สาลี่น้ำผึ้งนะฉ่ำหวานลูกละ10 บาทนะเห็นไหมฮะนี่ลูกละ10 บาท นี่ ส้ม สวยๆโลละ80 บาทไร้เมล็ดด้วยใช่ไหม
ครับไร้เม็ดเกรปฟรุตไร้เม็ดเนื้อแดง
นี่ฮะนี่ โชว์ให้เห็นเลย มาใครมีโอกาสก็ลงมาตลาดนัดเราเนี่ย จัดได้เลยฮะนะ นี่
ร้านวันระยองอะเหรอ
นี่ มาทุกนัดนะร้านนี้เจอทุกนัด สนใจก็แวะมาได้ฮะ สำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ